รู้จักเอาเกล็ดไว้นำบ่ เกล็ดไว้ถ้าทอด
มาเก็บเอาให้บ่แพงนี่
มาเก็บเอา
นี่ก็สิเอาอีหยังก็ยังมาหาเอาแตะกิน
ปลาอะไรนะ
ปลายี่สก
ปลายี่สกเอ้านึกว่าปลาตาย
ปลายี่สกเทศ
ปลายี่สุกเทศ <laughs> ไม่ใช่ซีพีนะ ปลายี่สุกเทศ มือสังหารเพชฌฆาต ขามาจากศพแล้ว
โอ้ย ผมก็บางเหยียบแสนหนึ่ง
แสนตัว แม่
ให้
ขาให้อันวะเนี่ย มือ จวด ซาบะตา ซาบะตาเจิน โอ้ย เอาละพี่น้อง สุดยอดเลย มีมาทีแท้ นี่ผักลาบเด้อพี่น้องเด้อ ปาด ใส่หยังนำเนี่ย ใส่หยังเนี่ย
มดแดงครับ
ใส่มดแดง
มดแดงไฟ
แดงใส่เกลือ
ต้องใส่มดแดงนี่ เอาตัดสมเลยแม่นบ่ อันนี้เอาต้มเนาะ นี่ต้มพี่น้องต้ม เออ ถ้าฟักนี่คือยังเขียดก็ให้คนผู้ใดมานี่ล่ะ กดหนวดได้เลยมีดอ่ะ
ไฟมีด ไฟ
เข้าขนาด เอาบาดนี้ อ้าว โอเค ใกล้แล้วไปนี่ สุกคือดิบนี่
ดีแล้ว แล้ว
สุกคือดิบ ลาบปลาพี่น้อง ลาบปลา เบิ่งฝีมือหั่นระดับขั้นเทพ เอ๊ะ เอ๊ะ ลาบปลาพี่น้องจ๊ะ อุ้ย ใส่ไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงด้วย อึ๊บ
ต้ม ไปแจ้งผักแจ้ง
ต้มปลา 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 อุ้ย ปลาอีหยังเนี่ย ไอ้จูนปลาหยังเกาะ
ปลายี่สก
ปลายี่สุกเทศ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ครัวบ้านๆ คือเก่าเลยพี่น้อง ปลาไข่ปลา ไข่ปลาและไข่ปลา ไข่ปลาและไข่ปลา แล้วแล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลย นี่เอาใส่ไปนี่ อุ้ย พี่น้องเอาไข่มดแดงใส่ ไข่ ไข่และไข่ติ ไข่และไข่และไข่ แถมมีแม่เป้งติดมา